หวัดกาฬสินธุ์เป็นงานรั้วบ้านนะคะ เป็นงานรั้วรอบบ้าน ด้านล่างจะเป็นแผงเทนะคะ แผงเทคอนกรีตสูงหนึ่งเมตรค่ะ งานระแนงก็สูงหนึ่งเมตรนะคะ รวมความที่สองเมตรนะคะ งานประตูเลื่อนก็เป็นประตูเลื่อนห้าเมตรนะคะ ความสูงอยู่ที่เมตรแปดนะคะ สำหรับระแนงที่ใช้นะคะ ตัวตั้งที่ใช้เป็นเมทัลชีตลอนรั้วนะคะ ความหนา ศูนย์จุดสามห้า มิลนะคะ แบบหนาค่ะ เป็นลอนรั้วลายไม้สักนะคะ ล้อของเราจะใช้ล้อคู่อย่างดีค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เรียก ใช้บริการทีมงานช่างฝน รั้วคอนกรีตของเรามีหลายแบบหลายราคาให้เลือกกันนะคะ สำหรับหน้างานนี้ก็จะเป็นระแนงเมทัลชีตราคาถูกนะคะ ถูกแต่ว่าแข็งแรงทนทานค่ะ เพราะว่า มันจะเบาแล้วก็ไม่เป็นสนิมแถมมีลายด้วยนะคะ ลายก็จะโชว์โชว์ลาย จะมีแบบสีพื้นแล้วก็สี ลายไม้ สีเข้ม สีอ่อน สีกลางนะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะคะ ตัวด้านข้างก็จะติดตะแกรงถักให้ลูกค้านะคะ ก็สามารถทำตามงบได้นะคะ งบมากงบน้อยนะคะสำหรับลูกค้า งบน้อยเราก็ทำตามงบประมาณได้นะคะ รับงานรั้วทั่วไทยค่ะ รับงานระแนงงานประตูเลื่อนงานเทพื้นนะคะ ช่างประจำการอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แต่ว่ารับงานทั่วไทยนะคะ ตอนนี้ก็รับงานที่หน้างานกาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นบานประตูเลื่อนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นบานประตูบานสวิงห้าเมตรนะคะ ห้าเมตรเราก็จะทำทั้งหมดสองบานนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตะแกรงถักนะคะ พร้อมเสา อัดแรงนะคะ ตัวนี้จะราคาถูกมากนะคะสำหรับลูกค้าที่งบประมาณน้อยนะคะ แต่ว่าต้องการล้อมรอบพื้นที่บริเวณบ้านเพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ หรือว่าการบุกรุกกันหมากันแมวเข้าบ้านได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่อยู่บ้านเราก็ดูแลให้ตลอดนะคะ นี่บ้านลูกค้าเพิ่งสร้างเสร็จนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านก็เลยทำล้อมรอบไว้ กันหมากันแมวเข้าบ้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นรั้วเก่านะคะ ที่ไม่ได้รื้อออกเพราะว่า ฝังลึกมาก ถ้ารื้อออกก็ ขุดยาก ก็ช่วยกันดันตะแกรง จะได้แข็งแรงไปอีกแบบนะคะ ด้านหลังบ้านก็จะเป็นบานสวิงนะคะ บานเมตรห้าสิบนะคะ สองบานก็จะเป็นสามเมตร ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นบานสวิงบานเปิดนะคะ ตัวตะแกรงนะคะ อันนี้สำหรับลูกค้างบน้อยนะคะ แต่ว่า อยากมีรั้วบ้านนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัว ก็สามารถ เรียกใช้บริการทีมงานได้ สามารถทำตามงบประมาณได้นะคะ งบน้อยเราก็ทำตามงบได้นะคะสำหรับโรงจอดรถตัวนี้ก็ตารางเมตรละสี่ร้อยบาทรวมค่าของค่าแรงของช่างนะคะ ความหนาอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ เซนนะคะ ตัวนี้จะ เป็นรั้วภายในนะคะ ภายในเมทัลชีทจะไม่มีลายนะคะ ลูกค้าจะโชว์ลายเฉพาะภายนอกนะคะ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างฝน รั้วคอนกรีตของเรา ถึงว่าทีมงานเล็กๆนะคะ อาจจะทีมงานไม่ใหญ่สู้บริษัทหจกคนอื่นได้นะคะ แต่ว่าเราก็ทำงานได้มาตรฐานมีความรับผิดชอบค่ะ สำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ เรียกใช้บริการได้สำหรับลูกค้าเก่าก็ตามเก็บงานให้ตลอดนะคะ